สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับผม M Auto Channel นะครับผมวันนี้ ผมอยู่ที่ศูนย์นิสสันวังสะพุงนะครับผมจะพามาดู นิสสัน ALMERA ตัวท็อปนะครับผม สีขาวครับผมกันนะครับ ผมจะพามาดูกันว่า <coughs> ทำไมยอดขายทำไมได้เยอะปังแล้วก็ขายดีมากเลยนะครับผม ส่วนมากที่ผมเห็นใช้อยู่ก็เป็นพวกวัยรุ่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผมนิสสัน ALMERA รุ่น Minor Change ปรับหน้าปรับโฉมใหม่ครับผม รูปลักษณ์สวยงาม จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านหน้ากันเลยนะครับ เราไปดูด้านหน้ากันเลยนะครับผมเนี่ยครับนิสสัน ALMERA ตัวท็อปก่อนนะครับ เนี่ย ผมจะให้ดูครับผมนี่เป็น โลโก้ครับผมโลโก้ของนิสสัน ALMERA ครับจะมี พลาสติก ใส่ครอบๆให้ครับผม ดู เงางามแล้วก็มีกระจังหน้าครับผมกระจังหน้า นะครับ แล้วก็ตัวด้านล่าง แล้วก็ชายกันชนด้านล่าง นะครับ เป็นสีขาว โฉบเฉี่ยว แล้วก็มาดู ตรงไฟครับผม ไฟหน้าเป็น LED เป็นไฟ LED นะครับผมแล้วก็มีไฟ LED Sequential ให้ด้วยนะครับผมตรงนี้ครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดเหมือนเดิมครับผมเป็นหลอดข้างใน นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกครับส่วนไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับผม LED นะครับ รูปลักษณ์ไฟตัดหมอก ดูที่ฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงก็ดีไซน์รูปลักษณ์ ให้ได้นะครับสวยงามมากเลยครับ เรามาดูที่ล้อกันเลยนะครับผม ล้อทางนิสสันให้มา ก็เป็น 195 60 R15 ครับผมเป็นขอบ15กันนะครับ ผมให้ไปดูโช้คข้างในนะครับผมนะครับ โช้คปีกนกอิสระคู่ครับผม ไปดูไฟเลี้ยวนะครับผมเนี่ย มีกล้องให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงไฟเลี้ยวก็ตรงกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยว LED ครับผมแล้วก็จะมีกล้องให้ด้วยนะครับผม กล้องรอบคันครับ มีทั้งซ้ายแล้วก็ขวาครับผม เราดูด้านข้างกัน แล้วก็มีนี่ครับ ที่กดประตูแบบคีย์เลสให้ด้วยนะครับ ดูด้านข้างกันนะครับผม ด้านข้างเบาะประตูก็จะเป็นบุนุ่มครับ กระจก เปิดปิดกระจกขึ้นลงออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมแล้วก็จะมี ล็อก เซ็นทรัลล็อกแล้วก็ปรับ กระจก มองข้างซ้ายขวาครับผมแล้วก็พับตอนนี้ตรงที่พับกระจก ตรงนี้ตรงที่ปรับ เดี๋ยวไปดูข้างในตรงนี้ก็เป็น เปิดฝาน้ำมันเปิดฝากระโปรงรถครับ ปุ่มออโต้ เวลารถ หยุดไฟแดงก็จะดับเครื่องอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเย็นไม่พอมันก็ไม่ดับให้นะครับผม อันนี้ก็เปิดปิดได้ เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ อันนี้ด้านขวานี่ก็สั่งงานด้วยเสียงครับผมแล้วก็รับโทรศัพท์ ฝั่งด้านซ้ายก็ เล่นหน้าจอครับผมนะครับ ลูกเล่นหน้าจอรับโทรศัพท์เพิ่มเครื่องเสียงแล้วก็ เน็กเพลง ไปแล้วก็วนกลับเพลงเดิมนะครับ นี่ครับหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอ7นิ้วครับผม ก็จะไปดูข้างใน นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็น ช่องแอร์2จุดแล้วก็ไฟฉุกเฉิน หน้าจอสัมผัสขนาด8นิ้วนะครับผม ปุ่มเมนูปุ่มบวกลบ ลงมาด้านล่างครับผม ก็จะเป็น Air Auto นะครับผม Air Auto ลงมาด้านล่างก็จะเป็น นะครับ ปุ่ม power outlet ครับผม power outlet แล้วก็รถรุ่นใหม่จะไม่มีที่จุดบุหรี่ให้แล้วนะครับผม เพราะคนรุ่นใหม่เขาไม่ค่อยสูบบุหรี่กันแล้วนะครับก็จะมี ที่เชื่อมอะไรต่างๆให้นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น แท่นวางของนะครับ มาดูตรงนี้นะครับผมปุ่ม start stop นะครับ start stop คันเกียร์แล้วก็ ที่ชุดฝาครอบคันเกียร์ก็จะเป็น แบบ สีดำครับผมสีดำ นะครับดูคันเกียร์ก็จะมี PRNDL นะครับ สวยงามมาก ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำครับผมมีให้2จุด เบรกมือก็ยังเป็นแบบ ที่ดึงเหมือนเดิม แล้วก็เป็นที่เก็บของครับผมเก็บสัมภาระ นี่ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับผมอยู่ข้างในนะครับ ถือว่าอำนวยความสะดวก ได้โอเคเหมือนกัน เราก็จะไป ดูกล่องเก็บของนะครับผมกล่องเก็บสัมภาระนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ รูปลักษณ์ข้างหน้านี่ครับ จะเป็นสีครีมครับผม เดินด้ายด้วยตะเข็บสีครีมนะครับ รูปลักษณ์ แอร์แบ็ก มีทั้งหมด6จุดนะครับผม6จุด ในห้องโดยสารนะครับผม ที่ทางนิสสันให้มา ก็จะมีนี่ครับกระจกให้ ต้องเปิด ขึ้นอย่างนี้ครับผม ไม่ได้สไลด์นะครับยังไม่มีไฟมาให้นะครับผม นะครับมีให้ ทั้งซ้ายและขวา ของผู้โดยสารและคนขับ แล้วก็จะมีกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีไฟ เปิดประตูไฟ แล้วที่เราปิดซ้ายขวาให้ครับ ซ้ายขวา ครับผม อ๋อผมลืมบอกเรื่อง เบาะนะครับผม เบาะไม่ใช่เบาะหนังนะครับผมจะเป็นเบาะผ้าครับผมเนี่ย ผมว่านิสสันน่าจะทำเป็นเบาะผ้าให้ มาสวยงามนะครับผม แล้วก็ที่ ปรับเบาะก็จะเป็นใช้มือนะครับผมยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะครับ นี่ครับประตูด้านหลังก็จะมีล็อกเด็กให้นะครับ นะครับล็อกเด็กเหมือนเดิม ก็จะเป็นบุนุ่มครับผม ที่เปิดประตูก็จะเป็นน่าจะเป็นพลาสติกโครเมียมครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ก็เป็นลำโพงที่วางแก้วน้ำให้ นะครับ ดูเบาะด้านหลัง โอ้ ถือว่า ผมนั่งอยู่ด้านหลังก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมสูง170ก็ถือว่าโอเคนะครับ เหลือเยอะอะผมว่า เดี๋ยวผมจะนะครับ เรือครับเรือ ผมว่า กว้างขวางดีนะครับผม โอเค ถือว่าก็เป็นรถครอบครัวเล็กๆได้นะครับผม ข้างหลังก็จะมีเนี่ยครับที่ชาร์จแบตเหมือนกันครับผมชาร์จแบตโทรศัพท์ นะครับ ที่เก็บเอกสาร แต่ว่าไม่มีที่เขาเรียกอะไรนะ บางคนชอบกินส้มตำที่อะไรนะ แขวนส้มตำ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังกันนะครับ ดู ฝากระโปรงด้านหลัง ที่เปิดฝากระโปรงด้านหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงขึ้น นี่ ก่อนที่ผมจะเปิดให้ดูเรามาดูข้างหลังกันนะครับผม รูปลักษณ์ข้างหลังกัน เรามาดูครับเนี่ยครับผม ไฟท้ายครับผมไฟท้ายเป็นแบบ LED ครับผมเนี่ยมี sequential เหมือนกันนะครับ สวยงามครับผมไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดครับหลอดอยู่ข้างใน นะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปลักษณ์ นี่ตัวท็อปก็จะเป็น VL Turbo นะครับผมเครื่อง 1000 Turbo นะครับผม มีโลโก้ ALMERA มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี ไฟท้ายดวงที่3มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับสีส้มๆก็เป็นไล่ฝ้าครับ เรามาดู ด้านในกัน นี่ครับ ด้านใน เก็บของได้เยอะ นี่ดูครับดูมือผม เอื้อมไปแล้วนะครับเนี่ย โอ้เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะครับเนี่ย ครับ เปิดด้านใน นี่ครับ อุปกรณ์ปะยางพวกเติมลมยางพวกอันนี้ครับอุปกรณ์ปะยาง นะครับ ล้ออะไร น่าจะไม่มีแล้วนะครับไม่ ได้ทำมาให้แล้วนะครับล้ออะไรก็เป็นอุปกรณ์พวกปะยางอะไร เนี่ยครับ นี่ ดูลักด้านนี้กัน นี่นะครับถุงลม SRS 6 จุดนะครับผม นะครับ เนี่ย มี ปุ่มกด กุญแจ smart keyless แบบด้านฝั่ง คนขับแล้วก็ทางผู้โดยสารด้านหน้านะครับผม ราคาค่าตัวของเจ้า ALMERA คันนี้อยู่ที่ 639,000 บาทนะครับผม ค่าเฉลี่ย ทำประหยัดน้ำมันทำได้ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็พามาดูนิสสัน ALMERA แล้วนะครับผมวันนี้มารีวิวเฉยๆนะครับผมยังไม่ได้ทดลองขับนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมไปรีวิวรถอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามนะครับผมวันนี้ก็ขอ กล่าวคำลาครับผมสวัสดีครับ